เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในตำแหน่งกองหน้า ก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับตั้งแต่ โอ วี อาร์ เยอะๆนะครับ ไปถึง โอ วี อาร์ น้อยๆ ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ Over Underscore Top Up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำกองหน้านะครับสำหรับแพทใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเราต้องเลือกกองหน้าใหม่นะครับ เพราะว่าแพทใหม่เนี่ยปรับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในตำแหน่งกองหน้า ก็เดี๋ยวจะแนะนำนะครับตั้งแต่ โอ วี อาร์ เยอะๆนะครับ ไปถึง โอ วี อาร์ น้อยๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ stamina นะครับเพื่อนๆ stamina นักเตะนะครับ ตอนนี้มีผลมากนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อนักเตะที่ stamina อย่างน้อย สี่ ดาวครึ่งนะครับ ถ้า สี่ ดาวก็จะหมดไวหน่อยนะครับ แต่ถ้า สี่ ดาวครึ่งนะครับ อาจจะเล่นได้จนถึงจบเกมนะครับสำหรับการเลือกกองหน้าแพทนี้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนเลือกกองหน้าตัวพลิ้วๆนะครับ ยิ่งได้ห้าทับห้าด้วยยิ่งดีมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากองหน้าตอนนี้นะครับ เราแค่หลอกธรรมดานะครับ กองหลังก็มีโอกาสหลงได้เลยนะครับเพื่อนๆ กองหลังตอนนี้รู้สึกว่าจะกลับตัวช้ามากนะครับ ถ้าเข้าพรวดเนี่ยรับรองว่าเสียประตูแน่นอนนะครับ ฉะนั้นกองหน้าที่มีความพลิ้วนะครับ เก่งแน่นอนนะครับสำหรับแผ่นนี้ แน่นอนนะครับ กองหน้าที่มีความพลิ้วก็คือโรนัลโดนั่นเองนะครับ แผ่นนี้เก่งมากนะครับสำหรับโรนัลโดพลิ้วนะครับ แล้วก็สามารถใช้ skill นะครับ แต่นิดเดียวนะครับ กองหลังก็หลงแล้ว แล้วก็ห้าทับห้าด้วยนะครับสำหรับโรนัลโด ใครมีงบก็จัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบนะครับ ยู ซี บี โอ นะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผมบอกเลยว่าแผ่นนี้เก่งแน่นอนนะครับ นี่ครับ ราคาประมาณ สองร้อยสามสิบ เอ็ม นะครับ ตัวมันพลิ้วอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ยิ่งได้แผ่นนี้นะครับ ล็อกหลบกองหลังนิดเดียวนะครับ หลงแน่นอน ต่อมานะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหก ก็ไม่ค่อยมีตัวไหนพลิ้วๆนะครับ แต่ถ้าอยากให้เพื่อนๆได้ลองนะครับ ก็ให้ลองโดโนแวนดูนะครับ ตัวนี้ผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับ มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ stamina ก็สี่ดาวครึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัวพลิ้วอีกหนึ่งตัวเช่นกันนะครับ ข้อเสียก็น่าจะเป็นในเรื่องของ work rate นะครับ ตัวนี้เป็นกลางๆ ก็ต้องบอกว่าแผ่นนี้ work rate ก็มีผลนะครับเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้ลองดูนะครับ โดโนแวนผมมองว่าแผ่นนี้เล่นได้เลยนะครับ ในส่วนของ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า เนี่ยจะมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆสำหรับแผ่นนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ ยู เอ็น ครับนะครับ ตัวนี้พลิ้วมากนะครับเพื่อนๆ ห้าทับห้า ด้วยนะครับ Work Rate ดีนะครับ นี่ครับ stamina ก็ สี่ ดาวครึ่งนะครับ ตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับสำหรับแพทนี้ ตัวต่อมานะครับใน โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า นะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือวินิซิอุสนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราต้องเล่นตัวพลิ้วๆนะครับสำหรับแพทนี้ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับสำหรับวินิ stamina ก็ดีเลยนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ตัวต่อไปนะครับที่ผมมองว่าเก่งเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ พุสการ์ดนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อาจจะกลับมาเก่งแน่นอนนะครับสำหรับแผ่นนี้ เพราะว่าตัวนี้พลิ้วอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ จังหวะล็อกหลบนะครับ หามุมปั่นเนี่ย ตัวนี้ทำได้ดีนะครับสำหรับพุสการ์ด ตัวที่สี่นะครับสำหรับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ผมจะเชียร์เป็น มูโกโก้นะครับ ตัวนี้ถ้าใครเคยเล่นนะครับ เป็นตัวข้ามภาคนะครับ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเก่งเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวมันค่อนข้างพลิ้วนะครับ นี่ครับ ความว่องไว หนึ่งร้อยสาม นะครับ เป็นตัวที่พลิ้วตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่มีเลี้ยงเร็วนั่นเอง และก็ stamina นะครับ น้อยไปหน่อยนะครับ สี่ ดาว ก็เหมาะสำหรับเป็นตัวสำรองนะครับ มูโกโก้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า อยากให้เพื่อนๆลองเล่นนะครับสำหรับ อาร์ชาเบอร์ นี่ครับ speed ถือว่าดีเลยนะครับ เก้าสิบแปด ตัวนี้มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ เป็นนักเตะตัวเล็กนะครับ แต่มีความพลิ้วแน่นอนนะครับสำหรับอาร์ชาเบอร์ stamina ก็ สี่ ดาวครึ่งนะครับเพื่อนๆ เล่นได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ ประมาณ แปดสิบ กว่า เอ็ม นะครับ ได้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ก็ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอน ขยับมาที่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ที่ผมจะแนะนำสำหรับแผ่นนี้ นั่นก็คือ ราฟาเอล เลอาตัวนี้นะครับ เลอาเป็นนักเตะรูปร่างใหญ่นะครับเพื่อนๆ แต่มีเลี้ยงเร็วนะครับ ก็พลิ้วระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่พลิ้วมาก แต่ก็ต้องบอกว่าแผ่นนี้ผมมองว่าเก่งเลยนะครับสำหรับเลอา ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ work rate นะครับ นี่ครับ กลางต่ำนะครับ แล้วก็ stamina นะครับ ยังไม่เยอะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ติดกันเลยก็คือโรนัลโดนั่นเอง ตัวนี้ยังไงก็เก่งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ดักขายากนั่นเองนะครับ นี่ครับ ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับสำหรับโรนัลโด เมื่อก่อนเนี่ยเม็ดส้มแค่ร้อยสิบกว่า เอ็ม เองนะครับ ก็สองตัวนี้เลยนะครับ ผมมองว่าพอจะเล่นได้นะครับสำหรับ patch นี้ ส่วนโอซิเมนเนี่ย patch นี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้ skill พอสมควรนะครับสำหรับ patch นี้ โดยเฉพาะ skill lane change นะครับ skill lane change จะทำให้กองหลังเออได้เยอะกว่า patch ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปใช้กันดูนะครับ ผมโดนหลายครั้งแล้วนะครับ lane change แล้วรู้สึกว่ากองหลังเออมากนะครับ ตอนนี้ก็สำหรับนักเตะสามดาวไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับแผ่นนี้ ในส่วนของ โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ เอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ยังคงเก่งอยู่นะครับสำหรับ เอ็มบัปเป้เป็นตัวที่พริ้วนะครับ แล้วก็ครบเครื่อง ตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับแผ่นนี้ stamina ดีด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยก็คือโมริเอลนะครับนี่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้เล่นได้เลยนะครับแผ่นนี้รูปร่างไม่ใหญ่มากนะครับ เท้าถือว่าใช้ได้นะครับ speed ดีเลย มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ และก็ในโหมด Manager ก็เก่งนะครับ มียิงไกลด้วย ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับหลุยโมเรลนี่ครับเม็ดส้มประมาณ เจ็ดสิบ กว่า เอ็ม นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆงบไม่เยอะก็ซื้อเม็ดแดงนะครับ ประมาณ สี่สิบ เอ็ม คุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ข้อเสียก็คือ stamina นะครับ อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เล่นได้เหมือนกันแล้วก็เล่นง่าย ก็คือชิโนล่านั่นเอง ชิโนล่าตัวนี้ยังคงเล่นได้นะครับเพื่อนๆแม้จะไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับ แต่จังหวะพลิกบอลนะครับ จังหวะหาเหลี่ยมยิงเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับชิโนล่า stamina ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาถึง โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง นะครับ มีแนะนำสามตัวเช่นกันนะครับ ตัวแรกก็คือซอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เก่งแน่นอนนะครับแบบนี้มีความพลิ้วนะครับ stamina ดีด้วย โคตรคุ้มนะครับสำหรับซอน ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับเพื่อนๆ คุ้มมาก อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง นะครับ ผมแนะนำเป็นโอบาบิยองนะครับ โอบาบิยองตัวนี้ก็พลิ้วนะครับเพื่อนๆ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับ work rate ดีนะครับ Manager ก็เล่นได้นะครับสำหรับโอบาบิยอง ข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของ stamina นะครับ สี่ดาว ก็ต้องมีสำรองนะครับสำหรับกองหน้า สี่ ดาว และก็ตัวสุดท้ายนะครับเล่นได้เหมือนกันนะครับ มีความพลิ้ว ผมแนะนำเป็นเอโต้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ถือว่าเก่งเลยนะครับสำหรับแผ่นนี้มีเลี้ยงเร็วนะครับ แล้วก็ตัวมันค่อนข้างพลิ้วนะครับ stamina ก็ สี่ ดาวครึ่งนะครับ น่าเล่นเลย คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับซามูเอลเอโต้ นี่ครับ ราคาประมาณ ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ คันโตน่าที่ผมใช้อยู่เล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจะเล่นยากนิดนึงนะครับ มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยพลิ้วสักเท่าไหร่นะครับ อาศัยลูกแข็งแกร่งนะครับสำหรับคันโตน่า ก็พอจะเล่นได้นะครับ แต่แบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้เลือกกองหน้าพลิ้วๆดีกว่านะครับ จะเล่นง่ายกว่า เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ